สวัสดีครับ มาอัปเดตข่าวแมนยูไนเต็ดกันหน่อยดีกว่านะฮะ เริ่มกันที่ข่าวซื้อขายนักเตะยังไม่มีย้ายเข้าแต่ว่ามีย้ายออกฮะ คนล่าสุดก็เป็นเจ้าเจมส์การ์เนอร์นะฮะ กองกลางดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีก็ย้ายกลับไปเล่นกับ Nottingham Forest ในศึก The Championship แบบยืมตัว หนึ่ง ฤดูกาลครับ อีกครั้งหนึ่งนะหลังจากที่ช่วงครึ่งฤดูกาลที่แล้วเนี่ยโชว์ผลงานได้ค่อนข้างดีฮะ เพราะว่าต้องบอกว่าตอนนี้ขึ้นชุดใหญ่ค่อนข้างลำบากนะแม่งแน่นซะเหลือเกินนะ ก็รอดูแล้วกันว่าฟอร์มของการ์เนอร์ในฤดูกาลนี้ที่ไปเล่นกับฟอเรสจะเป็นยังไงครับเพราะว่าคนอื่นๆที่ส่งไปให้ทีมอื่นยืมตัวฮะอย่างเมื่อวานนี้ทาฮิตชองก็โอ้โหโชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างดีกับเบอร์มิงแฮมครับพาทีมถล่มคู่ต่อสู้ไป ห้าศูนย์ ครับแอสซิสต์ได้ด้วยนะใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผมอ่ะกลับมาที่ ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษดีกว่าเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าแมนยูไนเต็ดเรายังไม่มีคิวเตะนะฮะก็เลยมีโอกาสได้ดูลิเวอร์พูลคู่อริของเราเนี่ยเตะโอ้โห ลิเวอร์พูลนี่เห็นได้ชัดเลยนะพอได้ฟานไดค์มานี่หลังแน่นปึกแล้วกอง กองกลางกองหน้าเนี่ยดูเล่นไหลลื่นกันมากขึ้นอ่าตอนนี้สามตัวข้างหน้าฮะก็ดูแล้วจะค่อนข้างลงตัวแล้วล่ะระหว่างเดโก้โชต้ามาเน่แล้วก็โมเมดซาร่านะครับผมโชต้านี่แม่งหาตำแหน่งที่ในการยิงดีมากๆเลยนะฮะตัวที่ลงมาเป็นดาวรุ่งอย่างฮาวิเอเลียตก็ คือแบบเด็ก สิบแปด เล่นได้ขนาดนี้ผมว่าแม่งสุดยอดนะคือเราเห็นฟอร์มมาตั้งแต่อายุสิบหกแล้วผมเห็นตั้งแต่ตอนนั้นโอ้โหคนนี้แม่งเจ๋งว่ะปีที่แล้วแม่งไปเล่นกับแบล็คเบิร์นแม่งแอสซิสต์กระจายนะฮะก็มาเล่นกับทีมชุดใหญ่ดูแล้ว น่าจะเป็นตัวหลักในอนาคตของลิเวอร์พูลแน่นอนส่วนแบ็กซ้ายตัวสำรองอย่างคอนทัสซิมิกาผมเห็นแล้วโอ้โหแม่ง เล่นโคตรดีเลยโยนโคตรแม่นอ่ะเติมเกมรุกกล้าเติมอ่ะแล้วก็ลุกนิ่งนี้ต้องบอกว่าเก็บกินหมดนะฮะสำหรับซิมิกาครับโยนเข้าไปในกรอบเขตโทษนี่ได้ลุ้นตลอดเลยนะก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่น่ากลัวของลิเวอร์พูลครับแม้ว่าดูแล้วคุณภาพจะค่อนข้างต่างจาก เบอร์ลี่นะฮะที่เพิ่งแพ้เราในเกมอุ่นเครื่องมาเหมือนกันนะก็คือมันแตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนอ่ะก็ลิเวอร์พูลเขาเล่นดีกว่าด้วยแล้วก็เหนือกว่าด้วยครับก็ไม่แปลกที่จะได้ผลการแข่งขันที่น่าพอใจสำหรับเขาเขานะฮะแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังยึดจ่าฝูงจากแมนยูไนเต็ดเราไปด้วยนะฮะก็เดี๋ยวรอดูคืนนี้นะฮะหลังจากที่จบคู่แมนยูซอนตันไปในตอนสี่ทุ่มแมนยูเราจะยึดจ่าฝูงกลับคืนมาได้หรือเปล่าส่วนแชมป์เก่าอย่างแมนซิตี้ที่ปีเอ้ย สัปดาห์ที่แล้วแพ้สเปอร์ไปฮะเมื่อคืนนี้แม่งก็ <laughs> ถอนแค้นระเบิดแค้นถล่มนอริชซิตี้ไปกระจุย ห้าศูนย์ นะก็เป็นฟอร์มปกติของเขาเขาควรจะยิงได้ประมาณนี้นั่นแหละนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าฤดูกาลนี้ยาวๆนี้ถ้าโอ้โหทีมใหญ่ๆโชว์ฟอร์มได้ดีแบบนี้บอกเลยว่าจะเป็นฤดูกาลที่มันค่อนข้างมากเลยนะฮะกลับมาที่ชุดเล็กบ้างดีกว่าเมื่อกี้มีโอกาสได้ดูไฮไลท์นะของแมนยูไนเต็ดเราชุด ยู ยี่สิบสาม เราบุกไปเสมอเชลซี หนึ่งหนึ่ง ฟอร์มโดยรวมการเล่นเล่นได้ค่อนข้างดีนะดูไฮไลท์ประมาณ ยี่สิบ นาที ก็เล่นคล้ายๆกับแมนยูไนเต็ดชุดใหญ่แหละการรับส่งบอลการต่อบอลค่อนข้างใช้ได้ แล้วก็ตัวรุกเนี่ยมีจี๊ดๆหลายตัวนะฮะแม้ว่าจะเสียประตูค่อนข้างง่ายจากจุดโทษนะฮะแต่ก็เอาคืนได้นะฮะจากจังหวะลากเลื้อยของไอ้เจ้าเฟอร์นันเดสครับโอ้เป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่โผล่ขึ้นมาน่าจับตามองนะฮะแต่ชุด ยู ยี่ เอ้ย ยู สิบแปด เนี่ยต้องบอกอาการหนักเลยนะเจอกับลิเวอร์พูลฮะโดนเขาบุกมาถล่มคาบ้านไป ห้าศูนย์ นะฮะโอ้โหแมนยูชุดเด็กนี่ยังยังเล่นไม่ค่อยดูเข้าที่เข้าทางมากสักเท่าไหร่นะกองหลังก็ยังคงมีปัญหาต่างจากลิเวอร์พูลผมดู ยู สิบแปด เล่นโหแม่งทรงบอลเหมือนทีมชุดใหญ่เลยนะไม่ว่าจะเป็น ความสามารถของตัวรุกฮะการไล่จี้เข้าหากรอบเขตโทษคู่ต่อสู้ฮะเหมือนซาร่าเหมือนมาเน่เลยคือแบบโหแม่งเฮ้ยแม่งจี๊ดว่ะแล้วจังหวะเปิดเข้าไปลุ้นในกรอบเขตโทษมันก็จะมีตัวสอดเข้าไปเสมอนะฮะแล้วก็จังหวะการจ่ายตัดช่องเฮ้ยชุดเด็กแม่งก็ทำได้ดีเหมือนชุดใหญ่บอกเลยว่าลิเวอร์พูลชุดเด็กนี่ก็เป็นทีมที่น่ากลัวนะฮะแมนยูเราก็คงต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับผมก็ตอนนี้โอ้โหคือนอกจากชุดใหญ่ยังต้อง แข่งขันสู้กันในระยะยาวนะฮะชุดเด็กเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าแต่ละทีมเนี่ยพัฒนาขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะแล้วแมนยูไนเต็ดเราก็ต้องเน้นมากๆนะฮะเพราะไม่งั้นนี่ดาวรุ่งที่จะขึ้นมาชุดใหญ่เนี่ยมันจะดูเก่งไม่เท่าทีมอื่นเขานะครับผมก็ต้องรอดูกันต่อไปในการพัฒนาทีมระยะยาวของแต่ละสโมสรนะครับผมก็เดี๋ยวคืนนี้มาลุ้นกันต่อนะครับว่าแมนยูเราจะยึดจ่าฝูงคืนจากลิเวอร์พูลได้หรือเปล่านะครับ